สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเช็ค การ ระบบจุดระเบิด ระบบการจ่ายน้ำมัน ของเครื่อง T3 2.1 นะครับ เครื่องตัวนี้ โมมาเยอะพอสมควรก็เลยอาจจะไม่ standard ดูแล้วไม่ standard นะครับ แต่ว่าขอทำเป็นคลิป ให้เพื่อนๆดูก่อนละกัน วิธีเช็คจานจ่ายวันก่อนเนี่ยผมก็ทำคลิปไปแล้ว1คลิปว่า สายที่อยู่ที่สายสัญญาณฮอจากฮอเซนเซอร์เนี่ยวิธีจิ้มเนี่ยก็เอาสายออกมาจิ้มเข้าหากันไฟมันก็จะออก จากกลางฝากะลากลางกะลาจานจ่ายตรงนี้ครับดึงออกมาครับ ดึงออกมา ดึงฝากลางกะลาจานจ่ายออกมา แล้วมาตั้งใกล้โลหะเพื่อจะดูไฟจุดระเบิดที่ออกมาจากคอยจุดระเบิดนะครับ เสร็จแล้วก็คราวนี้วันนี้ที่จะมาพูดคือระบบโดยรวมว่าถ้าจานจ่ายหมุน จานจ่ายเนี่ยครับมันจะหมุนจากเครื่องเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยพอจานจ่ายหมุนมันก็ผลิตพันธุ์ออกมาส่งสัญญาณให้กล่อง ECU เนี่ยก็จะยกหัวฉีดให้ฉีดน้ำมันฉีดออกมานะครับ ในขณะนี้ตอนนี้ พอเปิดที่กุญแจปุ๊บเนี่ย ไฟ ปั๊มเนี่ยพอเปิดกุญแจปุ๊บ ปั๊ม แรงดันน้ำมันเบนซินเนี่ยก็จะทำงานอัดแรงดันเข้ามาแล้วก็จะดับ ไฟก็จะตัดในห้องเครื่องก็จะตัดทั้งหมด รอสัญญาณจากจานจ่ายให้จานจ่ายเนี่ย หมุนพอถ้าจานจ่ายหมุนเนี่ยก็จะมี ก็จะเริ่มทำงานจานจ่ายหมุนก็จะมีไฟ ปั๊มติ๊กก็จะเปิด ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเปิดกล่องก็จะรู้ว่ามีการเครื่องจากการหมุนก็เลยจะฉีดน้ำมันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับวิธีง่ายๆคือยกจานจ่ายออกมาเลยครับยกจานจ่ายมาทั้งลูกอย่างเงี้ย ดูนะครับผมสันนิษฐานผม เอา สายกลางกะลาจานจ่ายเนี่ยมาวางไว้บน คอยจุดระเบิด สายคอยจุดระเบิดมาวางไว้กับตัวโลหะแล้วก็ยกจานจ่ายออกมาเสียบแล้วก็ลองหมุนดูสมมุติว่าสตาร์ทด้วยเนี่ยครับสตาร์ทดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้คือ ไฟ จุดระเบิด ส่วนน้ำมันเบนซินก็เอายกหัวฉีดออกถอดหัวฉีดออกมาเลยครับมาใส่แก้วแล้วก็ลองฉีดดูนะครับเห็นไหมครับทุกครั้งที่ นะครับ ทุกครั้งที่จานจ่ายหมุน นะครับ นี่ครับวิธีการเช็คว่าระบบทำงานสมบูรณ์หรือเปล่า เป็นประมาณนี้ครับระบบจุดระเบิด ได้แค่นี้แล้วเครื่องก็ต้องสตาร์ทติดแล้วครับถ้าไม่ติดนี่ก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่สมควรที่จะต้องติดแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับ